สวัสดีครับ สวัสดีแฟนทางช่อง Gu แชมป์ ไม่ใช่บ๊วยนะครับ วันนี้มาครับชอบหน้าตาชั่งครับ เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับกับผมแชมเปี้ยนนะครับก็จะเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้แหละนะครับหลังจากที่นักมวยชั่งหนักเสร็จเรียบร้อยหรือว่าอาจจะเหลือแค่คนสองคนก็ว่ากันไปนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาเร็วเคมเร็วมากนะครับแล้วก็เป็นนัดพิเศษนะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศของมวยรอบปูนเสือแล้วนะครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เสือตัวที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราได้รับรู้รับชมกันแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับใครที่ เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมไปกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่อง Gu แชมป์ ไม่ใช่บ๊วยด้วยนะครับเพราะว่าเรามีทีเด็ดมีของดีมาฝากกันทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับก็ไปเริ่มต้นกันที่การวิเคราะห์วิจารณ์นะครับตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับเป็นคู่ชิงที่สามนะครับของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับระหว่างทางด้านไอ้เจ้าภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับก็ถือว่าเป็นเต็งเบอร์หนึ่งเบอร์สองแหละนะครับแต่ก็ชกมาทุกไฟแพ้ไฟเดียวนั่นก็คือไฟที่ตัดเชือกนะครับแพ้ให้กับฉลามดำนะครับก็คู่ชิงในฝันดันเจอกันเร็วไปหน่อยนะครับก็เลยทำให้มาเจอกันนะครับมาเจอกันต้องมาเจอกันในรอบชิงที่สามอกหักนะครับต้องมาชิงที่สามเท่านั้นนะครับและก็มาเจอกับคู่ชิงในฝันในรอบรองชนะเลิศนะครับเพราะว่าใครก็มีความคาดหมายว่าคงเป็นทางด้านในเจ้าเพชรสังวาลแหละที่น่าจะเข้าไปชิงชนะเลิศแต่ที่ไหนได้ทั้งคู่แพ้ทั้งคู่นะครับแล้วก็มาเพียงแค่ต้องชิงที่สามเท่านั้นเองนะครับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยต้องบอกว่ามาเป๊ะนะครับมาเปรี้ยมากนะครับวันนี้เนี่ยนักมวยมาเปรี้ยแทบทุกคนเลยนะครับลดน้อยมากนะครับแต่คนที่ลดเยอะก็สุดก็น่าจะเป็นทางด้านในเจ้าเพชรสังวานนี่แหละนะครับที่มาแล้วยังไม่ทันสอบเลยนะแม้กระทั่งตอนนี้นะครับที่ผมไลฟ์ที่ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดโมงนะน้องเขายังไม่ได้ขึ้นเหยียบตาชั่งเลยนะนะครับแต่เขาสอบมาจากค่ายแล้วแล้วมันก็เกินประมาณสักปอนด์กว่าๆนะครับก็วิ่งได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็น่าจะเช็ดเนื้อเช็ดตัวกำลังที่จะเข้าไปเหยียบตาชั่งแล้วนะครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่เครื่องเรื่องของสภาพหน้าตาเรื่องของความอิดโรยมีให้เห็นนะนะครับใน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 รายของด้านในเจ้า เพชรสังวานมีให้เห็นมีให้เห็นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของน้ำหนักเป็นตัวแปรเลยนะครับเป็นเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับทางด้านภูมิใจไทยดูสบายๆดูสดชื่นมากนะครับส่วนนั้นแล้วก็กลับไปพักผ่อนคนแรกๆเลยนะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรสังวานนะครับจนป่านนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนท้ายๆเลยนะครับคนท้ายๆถ้าสี่คู่หลักเนี่ยถือว่าเป็นคนสุดท้ายเลยที่ลดน้ำหนักนะครับก็อ่ะจัดไปที่ทางด้านภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับดูแล้วเนี่ยถ้าไม่ฟื้นเนี่ยอาจจะถึงนับถึงน็อกได้เลยนะครับผมมองว่าคู่นี้มันมันมันแลกมันใส่กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ถ้าเกิดมากยกไปเนี่ยทางด้านเพชรสังวานอาจจะหมดอาจจะยุบอาจจะเหี่ยวได้นะครับนี่ก็เลยเป็นปัจจัยที่ผมเลือกไปที่ทางด้านภูมิใจไทยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ของทางด้านไอ้เจ้าเอ่อเป็นทางด้านมหามงคล Move on เชียงใหม่นะครับเจอกับทางด้านเจ้าแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับคู่นี้เนี่ยใบรายการเขียนว่าหนึ่งร้อย สามสิบเอ็ด ปอนด์นะครับแต่เอาจริงแล้วตกลงชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก นะครับทางด้านไอ้เจ้ามหามงคลลดไปประมาณสักจุดแปดนะครับส่วนทางด้านแมกนัมนะครับเปี้ยเป๊ะเลยนะครับขึ้นเหยียบตาชั่งทีเดียว หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก เลยผ่านสบายๆนะครับคนหนึ่งนะครับลดลงมานิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเวทที่ตัวเองร่ำร้องอยู่แล้วแหละนะครับว่าอยากที่จะชกในเวทนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ชก หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม มันดูใหญ่เกินไปนั่นก็คือในรายของทางด้านมหามงคลนะครับก็ถือว่าเนื้อตัวดีส่วนอีกคนหนึ่งนะครับทางด้านแมกนัมนี่ก็ถือว่าเป็นเวทพิกัดที่ปล่อยๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ไหวแล้วนะครับต่ำสุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ต้องดูพิกัดน้ำหนักวันนี้ที่ปล่อยมาใหญ่ที่สุดเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก เนี่ยครับดูซิว่ามันจะไปต่อไหมนะครับในน้ำหนักนี้หรือว่าอาจจะต้องลดลงไปในพิกัดของตัวเองก็คือประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับเนื้อตัวรูปร่างพอๆกันนะครับความสดชื่นนะครับดูมหามงคลจะตอบคำถามดูสดชื่นกว่านะครับแมกนัมเนี่ยเขาสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับแมกนัมสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับแต่ผมกลับชอบเรื่องของจังหวะฝีมือแล้วก็การชกที่ช่องเจ็ดเนี่ยดูว่าแมกนัมมันจะถูกโฉลกมากกว่านะครับ มันจะถูกโฉลกมากกว่าผมก็เลยเลือกไปที่ทางด้านไอ้เจ้าแมกนัมมากอกไหลยนแล้วกันนะครับดีกว่าวันนี้มาดีแน่เพราะว่าเฮียโจ้มาเองแล้วก็นั่งเบนซ์มาด้วยนะครับนั่งเบนซ์มาทั้งไปทั้งกลับตอนชั่งน้ำหนักเลยนะครับแหมแหมต้องบอกว่ามาดีจริงๆนะครับนี่คือคู่ที่สองนะครับส่วนคู่ที่สามครับคู่รองนะครับเดิมทีเดียวเป็นคู่เอกนะครับวางกันเป็นคู่เอกแต่พอ เลื่อนเอาคู่ชิงชนะเลิศเป็นคู่เอกเนี่ยก็เลยคู่นี้ก็เลยล่นมาเพียงแค่คู่รองเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือคู่ของทางด้านชายล่าพอหลักบุญนะครับกลับมารีแมตช์นะครับเจอกับเพชรรุ่งศิษย์นายกไก่แปดริ้วอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้นะครับทีมงานเนี่ยพอหลักบุญก็มานะครับมีแก่นวนมีรุ่นน้องในค่ายนะครับมาเรื่องของดูดูเรื่องของน้ำหนักมาช่วยนะครับการลดน้ำหนักช่วงเช้านะครับชายล่าก็ลดมาสักจุดแปดนะครับเช่นเดียวกันส่วนทางด้านเพชรรุ่งเนี่ยนะครับเหยียบตาชั่งทีเดียวผ่านเลยนะครับก็น้ำหนักสบายๆนะครับพิกัดนี้นะครับเอ่อต้องบอกว่าเป็นพิกัดที่กลางๆนะนะครับทั้งคู่ก็ชกในพิกัดนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคู่นี้เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับประมาณสองปีก่อนก็คือก่อนที่จะมีโควิดนั่นแหละนะครับเป็นทางด้านเพชรรุ่งนะครับที่ชนะไปได้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้แหละนะครับคราวนี้กลับมาเจอกันที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมแต่แค่ว่าเรื่องของผู้ชมที่เข้าชมเนี่ยอาจจะดูไม่มีนะครับบรรยากาศอาจจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับก็ชายล่าคราวที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เกือบเหมือนกันนะมันก็ถือว่ากลับไปหายไปหกเดือนแพ้โยธินหายไปหกเดือนนะครับเก็บตัวทีมชาติกลับมาชกมวยไทยอีกทีนึงเนี่ยก็ถือว่าเกือบเหมือนกันเกือบชนะทางด้านเพชรรุ่งเรืองเหมือนกันนะครับก็แต่สุดท้ายแล้วก็แพ้ไปส่วนด้านเพชรรุ่งเนี่ยล่าสุดกลับมาแจ้งเกิดได้แล้วนะครับชนะไอ้เจ้ากุดกตัญญูนะครับประกายเพชรนะครับทรงเดชรถบ้านนี่แหละนะครับหลังจากที่สะดุดแพ้มาสองไฟติดกันนะครับก็ถือว่าเป็นการเจอที่ถูกที่ถูกเวลาเหมือนกันนะผมว่าสูสีคู่นี้ออกได้สามหน้าเหมือนกันแต่ถ้าจะให้เลือกขอเลือกของความสม่ำเสมอของทางนั้นไอ้เจ้าเพชรรุ่งก่อนละกันเพราะว่าวันนี้ก็พี่อั๋นสุขุมวิทก็มานะครับมาดูมาคุมเรื่องของน้ำหนักเองเลยนะครับก็ดูแล้วเนี่ยมาเปรี้ยมาเต็มที่แน่นอนนะครับตระกูลเพชรนะครับในค่ายของพี่อั๋นสุขุมวิทเนี่ยตระกูลเพชรนี่เพียบเลย เพชรทองหล่ออาทิตย์ที่แล้วเรียบร้อยไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเจอกับชายล่าคู่ปรับเก่านะครับผมมองว่าน่าจะยำแขกนะครับในรายของเพชรลุงนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่เอกนำรายการนะครับเป็นคู่ที่มาไวเคมไวนะครับเหยียบตาชั่งคนละทีเดียวนะครับแล้วก็ผ่านทั้งคู่นั่นก็คือฉลามดำนายเอท่าสลานะครับเจอกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับตัวเต็งจ๋าเลยเจอกับทางด้านตัวที่ต้องบอกว่าเป็นม้ามืดนะครับซึ่งคู่นี้ก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับตอนเด็กๆนะครับประมาณสักสามสิบกว่าโลนะครับเป็นทางด้านเจ้าวุฒิกรที่ชนะไปได้ที่ใต้นะครับแล้วก็วุฒิกรเนี่ยเคยเป็นแชมป์ภาคใต้ชมรมภาคใต้อะไรพวกนี้เคยเป็นแชมป์มาแล้วแต่ทางด้านฉลามดำไม่เคยเป็นแชมป์อะไรเลยนะครับนี่เป็นการชิงแชมป์เส้นแรกในชีวิตของเขานะครับแล้วก็เป็นการชิงมวยรอบด้วยนะครับคู่นี้นะครับอาจจะเลทอาจจะเปิดล่วงหน้าผมดูแล้วอาจจะแอบแพงไปหน่อยนะครับแต่ผมมองว่ารูปร่างของวุฒิกรถ้าเห็นกันแล้วเนี่ยรูปที่เห็นกันไปแล้วเนี่ยรูปมันใหญ่ผิดเล็กผิดกันเนี่ยอาจจะเรื่องราคาอาจจะลดหลั่นลงมาได้นะครับแต่ผมก็ยังมองว่าเรื่องของจังหวะฝีมือนะครับคู่นี้เป็นมวยจังหวะฝีมือเหมือนกันนะนะครับแล้วก็คล้ายคลึงกันนะครับความยาวนะครับอยู่ที่วุฒิกรแหละนะครับแต่ชั่วโมงนี้ฉลามดำมันก็ไม่เป็นสองรองใครแล้วก็ถูกหยิบยกให้เป็นทางด้านพระจันทร์ฉายสองด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งผมก็มองว่าทางด้านเจ้าฉลามดำเนี่ยนะครับมันมีดูแล้วมันมีความคล่องแคล่วนะครับคล่องแคล่วปราดเปรียวอาวุธหลากหลายมากกว่านะครับก็ดูแล้วน่าจะเป็นทางด้านเจ้าฉลามดำนะครับนายเอท่าสลาที่ คว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือไปได้นะครับอ่ะแชมเปี้ยนฟันธงไปที่ทางด้านฉลามดำแล้วกันเดี๋ยวทวนให้หน่อยนะครับสี่คู่เนี่ยคู่แรกไปที่ภูมิใจไทยนะครับมองว่าอันเนี้ยชอบมากๆเลยนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนเลยก็ว่าได้คู่ที่สองเนี่ยออกไปที่ทางด้านมหามงคลนะครับคู่ที่สามเนี่ยออกไปที่ทางด้านเพชรรุ่งแล้วก็คู่ที่สี่ไปที่ทางด้านไอ้เจ้าฉลามดำนะครับก็แดงน้ำเงินน้ำเงินแดงนะครับตามนี้แล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเราในวันนี้นะครับยังไงฝากช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยถ้าถูกใจนะครับทางช่อง Gu แชมป์ไม่ใช่บ๊วยนะครับวันนี้ผมแชมเปี้ยนลากันไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเลยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ